ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในศึกอภิมหายุทธระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอนฟิลด์ เกมนั้นครับผู้เล่นที่ได้รับตำแหน่ง Man of the Match นะครับหรือผู้เล่นยอดเยี่ยมผู้เล่นทรงคุณค่าเอาตรงๆตอนแรกผมก็คิด เอ๊ะน่าจะเป็นไอ้ลุยดีอาร์สหรือเปล่าโอ้โหวันนั้นมันวิ่งพล่านเลยทีเดียวแล้วก็ นะปั่นป่วนแนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โหเล่นเอาปวดกระบาลกันนะครับหรือเอ๊ะหรืออาจจะเป็นเฟอร์จิลฟันไดวันนั้นก็เล่นได้ดี ฮาวิเอเลียตก็ขยันหมั่นเพียรนะครับเล่นด้วยด้วยความแบบมุ่งมั่นทุ่มเท มีหลายคนนะครับที่ฟอร์มเข้าตานะครับเช่นเดียวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คนที่ เป็นคนทำประตูยิงจุดโทษตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลก็ฟอร์มการเล่นโดดเด่นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขามอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี นะฮะหรือ เอ็ม โอ เอ็ม นะเรียกได้ต้องสองอย่างนี่แหละให้กับผู้เล่นชาวญี่ปุ่นครับผู้เล่นชาวอาทิตย์อุทัยอย่าง วัตารุเอนโดนะครับอืมก็โอ้โห นะตอนนี้ต้องบอกว่าวัตารุเอนโดสถาปนาตัวเองนะครับเป็นขวัญใจของเดอะค็อปนะครับเป็นที่โปรดปรานของพวกพี่ๆเนี่ย ไปเป็นที่เรียบร้อย นะแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพอเราไปนั่งนึกพอผมมานั่งนึกดูโอเคแหละเขาปิดทองหลังพระนะครับแต่ ทำให้กลางนะทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ย เหนือกว่าแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆไม่น่าเชื่อ คือเราเอากระดาษมากางดูเนี่ยนะฮะวันนั้นน่ะสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลแดนกลางมีวัตารุเอนโดนะครับมีอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ใช่ไหมครับแล้วก็อีกคนนึง ใครวะเฮียกูลืมเลยอ่า ดอมอ่าโดมินิกโซบอสไลนะครับส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขามีโรดริโก้นะครับมีเบร์นาโดซินวามีเควินเดอบรอย ดูบนหน้ากระดาษเนี่ยโอ้โหของแมนซิตี้คลาสสูงกว่าประสบการณ์เหนือกว่านะครับแต่กลายเป็นว่าเกมนั้น แดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาชนะแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วก็หนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยให้แดนกลางของพวกพี่ๆเนี่ยเหนือกว่าก็คือวัตารุเอนโดคนนี้นี่แหละนะครับพูดถึงนักเตะคนนี้โอ้โหปัจจุบันเนี่ย สามเบ็ดแล้วนะฮะเนี่ยเพิ่งสามสิบเอ็ดไป เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโอ้โหกูนี่ รู้กระทั่งวันเกิดของเด็กหงส์โอ้โห <laughs> นะเอนโดเนี่ยปัจจุบันสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ กว่าเจอเก้นคล็อปจะซื้อมา จากสตุ๊ตการ์ทก็ตอนนั้นก็อายุสามสิบ เขาเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งเนี่ยในญี่ปุ่นกับโชนันเบลมาเล่นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยชื่อเบลมาเล่ฮิราสึกะก็อดีตทีมเก่าของฮิเดโตชินากาตะนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับอุระวะเรสนะ หลังจากนั้นก็ ดำเนินรอยตามนักเตะ ชาวอาทิตย์อุทัยทั่วๆไปนั่นแหละคือถ้าฝีเท้ามันพุ่งทะยานมันก็จะอยู่ บนเกาะญี่ปุ่นไม่ได้มันคับเกาะนะครับก็ต้องมาค้าแข้งนะครับมาโชว์ฝีเท้าใน ยุโรปก็ไปค้าแข้งอยู่ในโปรลีกของเบลเยียมกับทีมแซงทรุยดอง ก่อนที่จะถูกสตุตการ์ดเนี่ยกระชากตัวไปตอนนั้นเนี่ยทีมม้าขาวสตุตการ์ด ยังยังเล่นอยู่ในลีกาสองเลยนะครับแล้วก็เจนคล็อปเนี่ย ก็ไปดึงตัวมาเมื่อต้นฤดูกาลนี้ ถามว่าดึงมาทำไมก็ตอนแรกก็อย่างที่ทราบกันดีนะมีมีข่าวดราม่าใช่ไหม ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ตัวมอยเซสไกเซโดนะครับนักเตะเอกวาดอร์จากไบรตันแต่สุดท้ายนะฮะ ไอ้ไก่เนี่ยนะครับไกเซโดเนี่ย ไปเลือก เชลซีเพราะว่าเขามีสัญญาใจกันอยู่อ่ามีสัญญาใจกันอยู่แล้วก็เขาอะ ต้องการที่จะย้ายไปเชลซีมากกว่าลิเวอร์พูล แถมยังได้ค่าเหนื่อยนะครับแถมได้ค่าเหนื่อยเนี่ยกับสัญญา นะฮะที่มากกว่าแล้วก็ ยาวกว่าด้วย ลิเวอร์พูลก็โอ้โหตอนนั้นจำได้ก็ ถูกล้อไปดีนะผมไม่ล้อ นะผมไม่ได้ล้อเลยอันนี้ไปไปเช็คดูได้นะผม ไม่ได้ล้ออะไรลิเวอร์พูลเลยตอนไม่ได้ไกเซโดนะครับไม่ได้ไกเซโดเจนคล็อปก็ไป ซื้อนะครับไปซื้อ นักเตะ ญี่ปุ่น นะชื่อวาตารุเอนโดเนี่ยมาจากสตุตการ์ด ด้วยค่าตัวที่โอ้โหมันแตกต่างจากไกเซโดมากมายเพราะว่าเชลซีเนี่ยเขาซื้อไกเซโดมาจากไบรตัน หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ว่าแล้วนะครับผมมองว่า นี่แหละนะฮะวาตารุเอนโดนี่แหละคือการซื้อยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้โดยแท้จริงนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็คิด เอ๊ะจะให้ใครเป็นการซื้อยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ดีนะครับที่เข้าตาเนี่ยนะอีกคนหนึ่งก็คือดีแคลน ไรซ์ของอาร์เซนอลนะฮะที่ทีมปืนใหญ่ ไปคว้ามาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแต่ผมคิดไปคิดมานั่งพิจารณานั่งตรึกตรองอย่างถ้วนถี่แล้วเนี่ย ต้องขอ มอบรางวัลนะฮะการซื้อยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้นะครับให้เจนคล็อปที่ไปซื้อโอ้โห จากนักเตะ no name ประเภทแบบตอนซื้อมาเอนโดเอามา เอาตรงๆนะมันมีเสียงอุทาน เชี่ยใครวะนะคล็อปนะฮะใช้เวลาหกเดือนนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลกระทั่งล่าสุดเสกให้วาตารุเอนโดเนี่ยกลายเป็น monster โอ้โหหรือที่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า ไคจูโอ้ตอนเนี้ย เอนโดแม่งเป็นไคจูนะครับและซื้อมาค่าตัวโอ้โห ถูกเหมือนได้เปล่านะฮะราคาน้ำอัดลมมากคือ สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ เจอร์เก้นคล็อปนะฮะขอเงินลิเวอร์พูลไปซื้อวาตารุเอ็นโดเนี่ยมาจากสตุ๊ตการ์ด สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ และมันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะฮะหนึ่ง ประหยัดเงินแทนที่จะเอาเงินแบบโอ้โหเจ็ดสิบ แปดสิบล้านเก้าสิบล้าน ไปจ่ายให้ไบรตัน เพื่อเป็นค่าตัวของมอยเซสไกเซโดประหยัดได้เยอะนะฮะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้าน จ่ายให้วาตารุเอ่อจ่ายให้สตุ๊ตการ์ดเนี่ย สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์โอ้โหมีเงินเก็บตุนๆในกระเป๋า บานเลยสามารถเอาไปซื้อคนนั้นคนนี้ได้อีก เท่านั้นไม่พอครับ การมีผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเนี่ย มันเพิ่มฐานแฟนบอลนะครับพวกแฟนบอลประดิษฐ์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบบอลอังกฤษเขาไม่ได้นิยมพรีเมียร์ลีกนะเขาชอบดูพวกกัลโช่เซเรียอาอะไรแบบเนี้ย นะเขาชอบดูบอลอเมริกาใต้อะไรแบบเนี้ย นะครับตอนเนี้ยพอมีนักเตะญี่ปุ่นในอังกฤษเฉพาะอย่างยิ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย แฟนบอลนะครับ ชาว อาทิตย์อุทัย นะครับก็จะหันมาเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยกันเยอะแยะมากมาย โอ้โหนะแล้วก็ทำเสื้อทำคอลเลกชันทำของที่ระลึก ขาย แฟนบอลชาวญี่ปุ่นได้อีก แล้วพูดถึงชาวญี่ปุ่นนักเตะชาวญี่ปุ่นนะฮะผมเพิ่งนึกได้เจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดนะครับกับดอร์ทมุนด์กับลิเวอร์พูลครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกครั้งที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดเจอร์เก้นคล็อปจะต้องมีลูกทีมเป็นผู้เล่นชาว ญี่ปุ่นนะฮะตอนอยู่ดอร์ทมุนด์ก็มีชินจิคังาวะ นะครับตอนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีทาคุมิมินามิโนะและปัจจุบันตอนนี้กำลังคั่วแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่เขามีไคจูนะครับเอนโด นะ ดูสินะครับแล้วตอนนี้เอนโดเป็นสถาปนาตัวเองเป็นแกนหลักในแดนกลางเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับที่ตอนแรกก็ดูเหมือนเฮ้ยตัวเล็ก จะเล่นจะเบียดกับฝรั่งได้ไหมโอ้โหปรากฏแม่ง หนักหน่วงเด็ดขาดแม่นยำนะฮะตัดบอลได้ ชะลอเกมได้พักบอลครองบอลได้จ่ายบอลและเล่นฉลาดคือไม่ทำอะไรเกินตัวทำตามหน้าที่เล่นอย่างมีวินัย นะครับและอีกจุดหนึ่ง ที่ช่วยให้เอนโดเนี่ยชนะรางวัลนี้นะครับเหนือกว่าดิคลานไลซ์ที่ผมมองว่าฤดูกาลนี้ มีสิทธิ์คั่วตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมเลยนะฮะ นะคือคือไลซ์เนี่ยมีโอกาสได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้แต่ถ้าพูดถึงการซื้อยอดเยี่ยมผมยกให้เอนโดเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย ไปซื้อดิคลานไลซ์นะครับมาจากทีมขุนค้อนเวสต์แฮม หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แต่ ลิเวอร์พูลครับจ่ายให้สตุ๊ตการ์ดย้ำอีกครั้งแค่ สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีปัญหา ผมขอมอบ รางวัลการซื้อยอดเยี่ยมแห่งปี แห่งฤดูกาลนี้ ให้กับ วาตารุ เอ็นโดครับ <laughs> โอโตดีอะไอ้ลุยใจบนใจเดียวโจจะไม่เฉียเพี้ยนแล้วกูไอ้สัตว์